วัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Honor X9 ที่พีซื้อมากับราคา 3,500 บาท ตอนนี้ของมันหมดแล้วนะครับ แต่พีจะขอแนะนำของตระกูลพวก Honor X7b 5G X7b 4G หรือว่าตัวที่เป็นของ Xiaomi ครับ ตัว Xiaomi Redmi Note 13 สับราคาไม่ถึง 5,000 สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มมาก หรือว่าเจ้าตัว POCO M6 Pro หรือว่า M6 เนาะ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดต่างๆ ของมือถือใต้คลิปนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือเกินคำว่าคุ้ม และเป็นเครื่องศูนย์ไทยผมตัวนี้เนาะ ถ้ากดผ่านลิงก์พีเป็นเครื่องศูนย์ไทย เป็นลิงก์ที่พีซื้อมาเองนะครับผมตัวนี้เนาะ มาดูว่าเจ้าตัว Honor X9 ถ้ายังมีของหมดเลยว่าตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับ วันนี้พี่จะมารีวิวว่าข้อดีที่พีเจอมีอะไรบ้างผม อย่างแรกพีจะพูดถึงก่อนว่าข้อดีที่พีชอบคือเรื่อง body ครับ body บอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามมากครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ เป็นดีไซน์ที่พีรู้สึกว่ามันลงตัวจริงครับ โมดูลกล้องครับเป็นวงกลม ซึ่งในปี 24ครับผมตัวนี้อัพเป็น Android 13 นะครับ ซึ่งดีมากผมตัวนี้แล้วก็ body ครับเปรียบเสมือน body กับของรุ่นพี่รุ่นล่าสุดเลยครับ body มีความสวยงามมากๆครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ย body ที่ให้มาตัวนี้ถือว่า body ที่มีความสวยสดงดงามจริงครับ เป็นรุ่นที่พีรู้สึกว่าพีใช้งานไป body ตรงนี้เวลาจับครับ มันจะเข้ากับสรีระของมือเราได้อย่างดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า body คือมันสวยจริงครับ ตัวนี้ในการใช้งานครับ เป็นมือถือที่สับพีรู้สึกว่า body มันมีความแบบออกแบบด้วยความแบบแข็งแรงของตัวเครื่องอ่ะ รู้สึกว่าตัวเครื่องมีความแข็งแรงมากของตัวนี้ ดีไซน์สวยงามมากครับ เป็นสิ่งที่พีโคตรชอบเลยคือดีไซน์ครับ และหน้าจอครับ หน้าจอคือรู้สึกว่าเป็นหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามผม refresh ในการ touch อยู่ที่ 90 เฮิรตซ์ผม หน้าจอ 6.81 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย สีสันของหน้าจอ IPS refresh 90 Hz Full HD Plus หน้าจอมีความสวย แล้วก็ใช้งานบอกเลยว่าหน้าจอ touch ดีมาก เป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าหน้าจอคือ touch ดีมากผม ในการปรับผมตัวนี้เราสามารถปรับตัว Equalizer ผมถึงแม้ว่าตัวนี้อัปเดตซอฟต์แวร์บอกเลยว่าเป็นตัว Magic OS เวอร์ชัน7.1 หรือว่า Android 13 ครับ ถือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์คือดีมาก เป็นข้อดีพี่ชอบคือขนาดเปิดตัวมานานแล้วยังอัปเดตเป็น Android 14 เป็น Magic OS 7.1 ได้ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมากผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ที่พีบอกเลยว่าพีชอบมากก็คือฟังก์ชันที่พีให้ดูแหละในการปรับผมตัว refresh ของหน้าจอผมนี่ครับ เราปรับได้ผมตัวนี้ นี่ปรับให้ผมตัวนี้เห็นไหม60 90 หรือว่าเป็น dynamic เราปรับได้ ซึ่งบอกเลยว่าปรับเป็น auto แบบนี้ถือว่าสุดจริงครับผมในการใช้งานครับนะครับแล้วก็มีตัว Biometric ครับหรือว่าการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้าง ซึ่งเป็นอะไรที่พีชอบมากผมในการสแกนนิ้วมือ ซึ่งรู้สึกว่าพีตั้งค่าผมในการสแกนนิ้วมือ ก็ถือว่าเร็วครับผมแล้วก็การปลดล็อกด้วยใบหน้าสพีก็ถือว่าหายห่วงผมในการใช้งานนี่ครับเป็นสิ่งที่พีชอบมากก็คือการปลดล็อกครับนี่ครับ ครับเราก็ตั้งค่าผมตั้งค่า ถ้านิ้วไหนถ้าผมเราเคยลงทะเบียนแล้ว มันจะขึ้นว่าเคยแล้วผมตัวนี้เคยแล้วนี่ครับถ้านิ้วยังไม่เคยใช่ไหมครับเราก็แตะครับผม ซึ่งในการตั้งค่าบอกเลยว่าตัวนี้คือ work มาก มีการตอบสนองที่สพีบอกเลยว่าสุดมากครับผมตัวนี้ นี่เป็นข้อดีที่พีชอบมาก สแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้าง รู้สึกว่าสแกนง่าย นี่ นี่ครับแล้วก็ปลดล็อกผมตัวนี้ปุ๊บนะครับเราก็จับเห็นไหมว่ามันเร็วว่าผมตัวนี้ในการปลดล็อก ซึ่งพีชอบมากในการปลดล็อกครับนี่ครับระวังนี้ผมตัวนี้ ซึ่งถ้าระวังนี้ผมมันจะอยู่ที่ตำแหน่งพอดีครับ เพราะว่าตำแหน่งตัวนี้รู้สึกว่ามันพอดีพองามมากครับผมในการใช้งาน เอาตรงนะสแกนนิ้วมือสับพีก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องครับ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องเราต้องไปซื้อเพิ่มครับ ฟิล์มหน้าจอติดมาจากโรงงานผมแล้วก็นี่ครับใบเสร็จ ซึ่งพีได้ส่วนลดมา 500 ครับ พี่กดเองจ่ายด้วยเงินของพี่เองผมนี้ 3,990 บาท นี่จ่ายจริงๆครับ และพี่ได้ตัวส่วนลดในคูปองนะผมของตัวแอปที่พี่สั่งมาแล้วแหละ ลด 500แหละ ก็เหลืออยู่ประมาณ 3,500 พี่ได้มาถือว่าโอเคครับผมแล้วก็มีเคสครับผมตัวเคสใส ซึ่งเป็นข้อดีพี่ชอบมากเวลาใส่เคสใสบอกเลยว่ามันมีความสวยงามครับแรม8จิกกับรอม128สพีถือว่าเพียงพอใส่เคสก็ยังสวยงามตัวนี้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องบอกเลยว่าตัวชาร์จคือสุดยอดมากผมตัวนี้ support ในการเป็นตัว Honor Super Charge คือ 66 วัตต์ ราคา 3,500 ให้ชาร์จมา 66 วัตต์ บอกเลยว่าคุ้มผมสายชาร์จให้มันเรียบร้อยผมในการใช้งาน ถือว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ แล้วก็จบครบครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาและอุปกรณ์ในกล่อง ถือว่ามีให้เราครบเลยในการใช้งานครับผมกับตัวชิปเนาะตัวชิปตัวนี้สับพีใช้งานมาก็เป็น Snapdragon ตัวนี้ซีรีส์680เนาะที่พีใช้งานมา ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็แรม8จิกในการแรมกับรอมหรือว่าตัว CPU ผมตอบสนองในการใช้งานรอม Honor ขึ้นชื่อว่าเป็นรอมที่ลื่นและไหลครับผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าลื่นมาก แล้วก็แบตถ้าผมให้มา 4,000 แอมป์เป็นแบตที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข้อดีที่แบบ present มาก คือแบตมันอึด ซึ่งพีไม่ได้ชาร์จมา 2-3 วันแล้วพี standby ไว้บอกเลยว่าตัวนี้แบตคืออึดมากในการใช้งานครับเป็นอะไรที่พีชอบมากผมแล้วก็ต่อไปผมพีชอบอีกคือเรื่องกล้องครับ กล้องหลังตัวนี้ 64 พิกเซลผมบอกเลยว่าสเปคกล้องคือจัดเต็มมากผมตัวนี้กล้อง รู้สึกว่ากล้องในการใช้งานตัว 64 แล้วก็มีเลนส์ ultra wide 8 ล้าน แล้วก็เลนส์ที่กล้องลึกคือมี 4 เลนนะผมตัวนี้เลนส์ macro เลนส์ depth 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ตัว ultra wide 8 ล้าน แล้วก็เลนส์หลักอยู่ที่ 4 ซึ่งบอกเลยว่าตัวกล้องคือจัดเต็มมากผมตัวนี้บริเวณกล้องครับ ซึ่งกล้องบอกเลยว่าพีไปใช้งานมาตัวกล้องในการใช้งาน ถือว่ามีความตอบสนองดีมากผม ultra wide นี่ครับซึ่ง skin tone ของ Honor ผมไว้ใจได้กับตัวนี้ในการถ่ายรูปในการต่างๆสับพีถือว่าสุดยอดมากแถมอัปเดตในปีนี้ Android 13 ถือว่าลื่นนะผมสับพี นี่ครับชัตเตอร์กดดีมากครับผมแล้วก็หมวด Portrait ผมไว้ใจเจ้าตัว Honor X9 ผมตัวนี้เลยบอกเลยว่าตัว Portrait ทำงานออกมาได้อย่างเพียงพอมากผมสำหรับกล้องหลัง ซึ่งพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่ถ่ายรูปบอกเลยว่าสุดมากครับดูกล้องครับ ซึ่งกล้องคือโคตรดีแล้วก็โคตรเจ๋งมากผมสำหรับกล้องหน้าก็ถือว่าดีครับผมกล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเนาะสำหรับพีรู้สึกว่าเป็นกล้องหน้าที่มีคุณภาพครับผมระดับที่พึงพอใจแหละกล้องหน้าถือว่า skin tone ในการใช้งานก็เพียงพอผมตัวนี้เนาะนี่ครับกล้องหน้าให้ดูเลย นี่โห กล้องหน้าดีมาก กล้องหน้าดีมากครับ บอกเลยว่ากล้องหน้าคือดีจริง แล้วเจ๋งจริงครับ ตัวนี้ไม่อวยพูดตรงเลยว่าราคา3,500ถ้าพี่พูดเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะผมถ้ามันมีของนะ แต่พี่ขอแนะนำเจ้าตัว Redmi Note 13 ครับ สเปคใกล้เคียงกันละ ราคาไม่เกิน 5,000 แล้วก็สเปคจะเต็มหน้าจอ 120 Hz หน้าจอ AMOLED ด้วย ไปตัวนั้นผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างครับผมคลิปนี้ให้เนาะบอกเลยว่าเป็นมือถือที่พี่ใช้งานมาลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดนะลำโพง 1 ตัวครับ ซึ่งตัว Honor ก็ไม่ได้ขี้เหร่ผมในเรื่องลำโพงครับ ถือว่าลำโพงเสียงดีนะ นี่
Feel low, you can still go.
ถือว่าเสียงโอเค ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สำหรับพีลำโพงถือว่าเสียงใช้ได้ครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ ในการโคลนแอปตัวนี้ก็สามารถโคลนแอปพวก Messenger หรือว่า Facebook ได้ผมไม่สามารถโคลนได้เกือบทุกแอปได้นะครับ แต่สำหรับพีรู้สึกว่าตัวนี้ในการใช้งานมันมีความ smooth ครับ แล้วก็ใช้งาน Multi Window ผมตัวนี้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าในการ touch ในการกดสพีถือว่าเป็นมือถือที่ตอบสนอง feeling คือดีมาก ชื่นชมเลยว่าราคาตัวนี้คือสุดคุ้มจริงกับราคา 3,500 body สวยในการจับในการ touch ตัวกล้องก็สวยแบตก็ดีเล่นเกม RoV 60 เฟรม ปรับสูงสุดก็สบายผมตัวนี้ในการใช้แต่เกมอื่นๆก็ปรับต่ำๆกลางๆพอทุกเกม แนะนำว่าให้ปรับต่ำๆกลางๆก็เพียงพอผมแต่พี่รู้สึกว่าฟินมากหน้าจอ 6.6.81 นิ้วอ่ะคือหน้าจอมันใหญ่มากจริงนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าแล้วอัตราส่วนหน้าจอก็มีความบางของขอบจอที่ดีมาก ถือว่าสุดยอดผมตัวนี้เนาะถ้าวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe วันนี้ขอบคุณครับ